อ่า WHITELIE แนะนำตัวเองหน่อยครับ
Reach the ซี พี อาร์ team
สวัสดีครับ พวกเราวง
กรณีเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติ ICONSIAM ขอให้ทุกท่านมีสติ
White Lie จาก Wayday ครับผมผมไมตี้ครับเป็นนักร้องนำครับผม
ไม่ตื่นตระหนก
ผมเซนเตอร์ครับ เป็นมือกลองครับ
ห้ามดิ้นแต่ใช้การเดินเร็วเพื่อป้องกันการ
ครับผมไกด์ครับมือกีตาร์ครับ
ครับผมเต็มครับมือกีตาร์ครับผม
หกล้มและเหยียบกัน และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้า
ครับผมกัตมือเบสครับ
อ่าอันนี้วงของเรานี่คือเป็นแบบไหน
หน้าที่อย่างเคร่งครัด ขอบคุณครับ In case of
เอ่ยเออ
อ่าครับผมอ่าวงเราจะเป็น
an emergency,
วงป๊อปร็อกครับผม
ICONSIAM just want to remain conscious,
ก็จะมีแบบเกี่ยวกับเรื่องการแรป
avoid panicking,
หรือกับอะไรแบบเป็นสีสันต่างๆครับผม
refrain of running, but instead walk quickly and prevent tripping on
ได้ข่าวว่าเรา เตรียมเดบิวต์กันปีหน้าใช่ไหมคะ
ครับผม
collision.
อ่าแต่ว่าปีนี้ก็มา
ใช่ครับ
Please strictly adhere in the instruction given
ขึ้นเวทีใหญ่แล้วไอคอนสยามเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นแค่ไหน เอ่ย
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ
by the staff.
แล้วก็
Thank you. ขอบคุณครับ
ดีใจที่ได้มาร่วมงานที่ใหญ่แบบนี้ครับผม
อ่าฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นปีแรก แต่ว่าเราเคยแบบว่ามาเขาน์ดาวน์เคยได้ยินเรื่องเขาน์ดาวน์ที่นี่กันอยู่ไหมหรือว่ามีใครเคยแวะมาไหมเอ่ย
ครับผม ผมก็เคยติดตามบ้างครับ
อ่า แล้วแล้ววันนี้เราเตรียมอะไรมาบ้าง เพราะว่าเรายังไม่เดบิวต์แสดงว่าเราต้องมีเพลง เตรียมเพลงไทยมาหรืออะไรยังไง
ครับ อันนี้ก็รอดูในโชว์นะครับผม
spoil นิดนึงเขาจะได้เตรียมตัวได้อย่าเตรียมเตรียมเนื้อร้องไว้ก่อนร้องตาม
ก็ มีมีหลายแนวครับ เรียกว่าแบบครบรสเลยครับ ก็ทั้งมันแล้วก็มีเศร้าด้วยอะไรแบบนี้ครับ
อ่า
ก็คิดว่าทุกคน enjoy แน่นอน
อ่าเตรียมมากี่เพลงคะ
อันนี้หกหกเพลงครับผม
หกเพลงเลย แล้วเวทีนี่คือแบบเป็นแบบสามร้อยหกสิบองศาเราจะวิ่งครบไหม
อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นโจทย์ใหม่นะครับ ก็เราจะพยายามมอบความสุขให้ได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาครับผม
อ่าฮะอ่ะถ้าเกิดว่าวันนี้คนแบบว่าดูเราขึ้น stage แล้วติดอกติดใจนี่คือติดตามผลงานเรายังไงได้บ้างคะ
ก็จะมี Instagram กับ TikTok ครับผม WHITELIE dot band นะครับ
อ่าฮะแล้วปีหน้านี่คือผลงานมาเมื่อไหร่เอ่ยอัปเดตกันหน่อยสิ
อ่า อันนี้ก็ผลงานเพลงของพวกเรานะครับ จะถูกปล่อยภายในปีหน้าแน่นอนครับผม
ปีหน้านี้อีกสองเดือนมาช่วงไหนต้นกลางปีหรือปลายปี
อุ้ยอันนี้อันนี้เราก็ต้องอุบไว้ก่อนนะครับ
เป็นความลับ
ไว้ก่อน
ก็ได้รอติดตามครับผม
อันนี้คือทุกอย่างเป็นความลับอยู่
ครับผม
บอกไม่ได้เลย
ใช่ครับ
สวัสดีครับทุกคนขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมฮะ
เราเป็นแบบว่าแฟนๆวงไหนกันบ้างไหมคะ
ไม่เอาจริง
อ่าสวัสดีฮะสวัสดีครับสวัสดีฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนั้นเนี่ย
ผมผมชอบ T-pop อยู่แล้วนะครับก็ติดตามทั้ง Proxie และ Kara เลยครับผม
อ่างั้นเดี๋ยวแสดงว่าวันนี้ก็ต้องรอดูด้วยว่าเรา
โอ้โหวันนี้เวทีครับแบบสามร้อย
ใช่
ครับผม
หกสิบองศา
ใช่
แน่นอนครับ
เลยนะฮะสวัสดีฮะ
คนอื่นล่ะว่าไงชอบวงไหนกันบ้าง
ทุกคนเป็นไงบ้างอากาศดีไหม
จริงเหมือนกันครับก็วันนี้ก็ตื่นเต้นครับได้ขึ้นเวทีกับพี่ PROXIE ครับไม่คิดว่าจะรอดูเหมือนกันครับ
อากาศดีเนาะอากาศดีเนาะทุกคนฝั่งนู้นอากาศดีไหม
อ่าแสดงว่าเดี๋ยวเต้นเลยเต้นกับ PROXIE เลย
อยู่กันยาวๆจนจบนะ
ก็ไม่แน่
เราเช็คชื่อกันแล้วเนี่ยฮะอย่าห้ามหนี
อ่านะคะ
ครับผมก็อ่าชอบ
กลับก่อนนะโอเคนะโอเคนะฮะก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนะครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับรวมถึงนะครับไม่ว่า
ถ้าเป็นวงไทยก็แบบชอบพวก Three Man Down มาพรุ่งนี้ด้วยครับ
อ่า
จะเป็นนะครับเป็นผู้เกียรติทุกท่านแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน
เอ่อก็คล้ายๆกับพี่เซนเลยครับ ฟังด้วยกันมาตลอด
อ๋อฟังด้วยกัน
นะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานในวันนี้ครับกับงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
ครับผม ก็ชอบเหมือนกันครับผม คือ เป็นแบบ
Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่
ศิลปินที่ชอบแบบร่วมกันหมดเลยก็เลยแบบ
ก็ฟังด้วยกัน
นั่นเองนะครับที่จัดขึ้นณ
อ่ะ งานวันนี้เนาะเดี๋ยวมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนี้ยเดี๋ยวฝากให้แฟนๆรอติดตามเราทั้งวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ด้วยดีกว่า
River Park ไอคอนสยามแห่งนี้นะฮะก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะฮะผมชื่อเซนธีรเกียรติวัชรพงศ์นะครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกร
ผมก็ สำหรับคนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับก็ขอฝากงาน AmazingThailandCountdown สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับผมก็มีตั้งแต่
ดำเนิน รายการในวันนี้นั่นเองครับ So Uh, good evening,
จนถึงวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้เลยครับผม
ค่ะแล้วก็ฝากผลงานของเรา
ladies and gentlemen, if you all of you, and now I would like to
อะค่ะให้แฟนๆ ติดตามค่ะ
อ่า ก็
welcome once again to this Thailand Countdown twenty twenty-four at Riverside Icon, Park ICONSIAM.
ขอ ฝากเหมือนเดิมนะครับ อ่ามี Instagram กับ TikTok WHITELIE band ครับ แล้วก็เตรียมติดตามผลงานเพลงภายในปี หน้านะครับผม
And the first of all, I would like to introduce myself first. My name is Richard Muniki.
ครับผมครับ
Today I feel very honored.
ขอบคุณมากครับ